ซีดีธรรมบัญญายชุดธรรมะกับการศึกษาโดยพระพรมคุณาพรปออประยุโตวัดยาณเวศก,กวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่หนึ่งหลักศิทิขาความจริงแห่งธรรมชาติของมนุษย์ ที่เป็นสัตว์ฝึกได้บรรยายแก่พระนวะกะรุ่นพรรษาพุทธศกราช2,539นวันนี้จะพูดก็คิดว่าให้สืบเนื่องจากครั้งก่อนครั้งก่อนได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการของพุทธศาสนา โดยเทียบเคียงกับสภาพภูมิหลังของสังคมที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นคืออินเดียนี่ก็เห็นว่าหลักการสำคัญของพุทธศาสนานั้นก็รวมอยู่ที่ศิกขาคือการศึกษาอันนี้นั่เป็นการพูดในแง่หนึง่งเมื่อพูดในแง่นั้นแล้วก็ควรจะพูดอีกแง่หนึ่งเข้ามา เป็นการย้ำถึงเหตุผลที่พุทธศาสนาสอนเรื่องสิกขาหรือผู้เทเต็มวจัยสิกขานี้เป็นหลักการสำคัญนี่ก็มองในแง่ที่ผ่านมาก็คือหลักการนั้นเทียบกับศาสนาพราหมณ์ที่เขามีการนับถืออ้อนวอนเทพเจ้าทีนี้มาดูว่าหลักการนี้ที่จริงนั้น ก็เป็นการสอนตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองะฉะนั้นเหตุผลสําคัญที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องแต่สิกขานี่ก็เป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมนี้ขึ้นมาก็สอนโดยถือเอาธรรมชาติของมนุษย์นี่เองเป็นพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์คืออย่างไร ธรรมชาติของมนุษย์นั้นตามหลักอุตสศาสนาก็ว่าเป็นสัตว์ที่เรียกว่าต้องฝึกแล้วก็ฝึกได้คำว่าต้องฝึกหรือฝึกได้นี่ใช้คำบาลีว่าธรรมะธรรมะททหารธรรมะททหารก็เขียนคล้ายๆกันกับธรรมะที่เรารู้กันทั่วไปว่าหลักธรรมคำสอน เรียกว่าทอทหารมหากาศมอมมาสองตัวสละถ้าเป็นธรรมะที่เป็นหลักธรรมก็เพียงเปลี่ยนเป็นทอทองทอทงมหากาศมอมมาสองตัวสละธรรมะนั่นก็เป็นหลักกายของธรรมชาตินิธรรมะทอทหารนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่สึกได้และต้องสุกอันนี้ก็เทียบกับสัตว์ทั้งหลายชนิดอื่น สัตว์ชนิดอื่นนั้นตามปกติโดยทั่วไปแล้วก็ถือเป็นสัตว์ที่ฝึกไม่ได้คือฝึกได้น้อยไม่ใช่หมายความฝึกไม่ได้เลยฝึกได้น้อยจกนกระทั่การฝึกนี้ไม่ค่อยมีความหมายสําหรับการดํารงชีวิตของเขาทีนี้เขาอยู่ได้ด้วยอะไรภาษาปัจจุบันถือว่าเขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณสัตว์ชนิดอื่นเนืนเกิดมาแล้วอาศัยสัญชาตญาณก็อยู่ได้ เรียนรู้น้อยฝึกน้อยสัตว์ต่างๆเกิดมาออกจากท้องแม่เขานี่ชั่วประเดี๋ยวเดียวเขาก็เดินได้วิ่งได้ว่ายน้ำได้บางชนิดก็อาจจะต้องสองสมวันแต่รวมแล้วก็คือว่าเรียนรู้น้อยฝึกน้อยทีนี้ส่วนมนุษย์นั้นไม่เหมือนสัตว์เหล่านั้นมนุษย์นี้ เกิดมาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ยังไม่สามารถดาเนินชีวิตได้ก็ต้องอาศัยพ่อแม่เลี้ยงดูซึ่งใช้เวลานานมากอาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเป็น,จจปนแล้วต้องเป็นเวลาหลายปีทีเดียวจนกระทั่งอาจจะสิปี20สปีจึงจะสามารถดาเนินชีวิตได้ได้วยตนเองทีนี้ ในระหว่างที่คนอื่นเลี้ยงดูนั้นน่ะเราจะต้องมองที่ตัวเขาว่าเขาทาอะไรระหว่างที่พ่อแม่เป็นต้นเลี้ยงดูนั้นตัวเขาเองก็คือฝึกตัวเรียนรู้ศึกษาเขาก็เรียนรู้ฝึกขัดตนเองพัฒนาตนเองในการที่จะดาเนินชีวิตเป็นอยู่ให้ได้การเรียนรู้นี้ก็แทบทุกอย่าง แม้แต่ว่าการเป็นอยู่ประจําวันในเรื่องง่ายๆกินนอนนั่งยืนขับทายสารพัดต,ต้องฝึกหมดต้องเรียนรู้หมดไม่ได้มาด้วยตัวเองไม่ได้มาเองโดยธรรมชาติ่นกระทั่งในราปีหนึ่งก็มีการฝึกเดินฝึกพูด ก็ต้องมีการฝึกกันทั้งนั้นนี่ก็เรียนรู้นี่คือคําว่าการฝึกภาษาพระท่านใช้คําว่าธรรมะธรรมะทอทหารมอมาสละธรรมะแปลว่าการฝึกพอเป็นคนก็เลยซ้อนมออีกตัวหนึ่งเป็นธรรมะแปลว่าสัตว์ที่ต้องฝึกอันนี้คําว่าธรรมะฝึกเนี่ย ก็เป็นศัตว์ที่ใช้แทนกันได้หรือใกล้เคียงมากกับคาว่าสิกขาสิกขาก็แปลว่าเรียนรู้ฝึกเหมือนกันแล้วใช้กันได้กับคําว่าพัฒนาก็แปลว่าทําให้เจริญขึ้นมาฉะนั้นเราจึงแปลกันว่าเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนามนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาอย่างที่ว่ามาเมื่อเขาฝึกฝนพัฒนาเขาก็สามารถดําเนินชีวิตยอยู่ได้ แต่ก็เป็นข้อพิเศษเมื่อเราเทียบกับสัตว์อื่นก็คือว่ามนุษย์นั้นไม่ได้การดำเนินชีวิตมาเปล่าๆแต่ว่าต้องลงทุนด้วยการฝึกฝนเรียนรู้ไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่ว่าการดำเนินชีวิตของเขานั้นได้มาส่วนใหญ่ด้วยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นสัตว์ชนิดอื่นนั้นพอเกิดมาก็เป็นอยู่ได้ง่ายๆเรียนรู้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็เดียวก็ว่ายน้ำได้เดินได้รู้จักหากินช่วยตัวเองได้ถ้าในแง่ของธรรมชาติพื้นฐานอย่างนี้ก็เท่ากับมนุษย์นั้นสู้สัตว์ชนิดอื่นไม่ได้สัตว์ชนิดอื่นนั้นไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องพัฒนามันก็อยู่ได้ดยสัญชาตญาณส่วนมนุษย์นั้นต้องเรียนรู้ต้องสุขัดพัฒนาจึงจะดําเนินชีวิตไปได้ มีสัตว์บางชนิดที่ว่าฝึกได้โดยเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นแล้วก็ฝึกได้มากหน่อยเช่นช้างมา้าลิงเป็นตน้นหรือปลาโลมาอย่างงี้ยนะก็ฝึกได้มากหน่อยสามารถเรียนรู้ได้เยอะแต่ก็มีขีดจำกัดไปไม่ได้ไกลแล้วข้อสำคัญก็คือฝึกตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ ภาพสามารถนั้นมาอยู่ที่มนุษย์ที่ไปฝึกให้สัตว์อีกทีหนึ่งก็ทําให้ช้างนี่สามารถลากสุงได้ไปรบทําสงครามได้มาก็เอามาใช้เป็นพานะลิงก็ไปเก็บมะพร้าวให้เจ้าของสวนเป็นต้นหรือไปเล่นละครลิง mm hmm. ก็รวมแล้วมนุษย์เนี่ยฝึกให้เท่านั้นอันนี้นก็แปลว่าสัตว์นี่เรียนรู้ ฝึกหัดพัฒนาได้น้อยแล้วถ้าไ,ได้มากหน่อยก็ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ถึงจะฝึกอย่างไรก็มีขอบเขตจํากัดไปไม่ได้ไกลก็จบเป็นแค่นั้นแหละจบแค่มนุษย์ใช้งานและไปเล่นละครสัตว์ไม่ได้ดีไปกว่าน,นั้นทีนี้มนุษย์นี่เสียเปรียบตอนที่ว่าถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ก็ไม่สามารถเป็นอยู่ได้ก็จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกแต่ว่า ในการที่ต้องฝึกนี่ก็เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ด้วยตอนที่ว่าฝึกได้นี่แหละที่สําคัญมากก็คือว่าพอฝึกแล้วก็ประเสริฐเก่งสามารถยิ่งกับสัตว์ทั้งหลายทั่วไปสัตว์ทั้งหลายนั้นอยู่ได้ดินสัจจะยานแต่ว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละจนตลอดชาติจนกระทั่งตายไปก็ญ่ได้เกิดมาได้เท่าไหรก็ตายไปได้เท่านั้นไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง พราะฉะนั้นเขาก็อยู่ด้วยสัญชาตญาณของเขาอย่างนั้นตลอดชีวิตโลกของสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ในท่ากลางธรรมชาติอยู่ตามพื้นฐานเดิมส่วนมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เพราะความที่ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ก็เลยฝึกกันเรื่อยไปฝึกไม่รู้จักจบเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้จากบรรพบุรุษก็ได้ตัวเองเรียนรู้ฝึกตัวเองให้ทําอะไรต่างๆได้ จกนกระทั่งว่าเรียกได้ว่าแทบไม่มีขีดจำกัดนี่พอมนุษย์เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาไปก็สามารถที่จะมาประดิษฐ์สร้างสารวัตถุต่างๆที่เป็นของเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจกนกระทั่งเป็นเทคโนโลยีก็ทำให้โลกมนุษย์นึ้งเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีการจัดสรรระบบสังคมความเป็นอยู่อะไรต่างๆขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมเป็นอารยธรรม ก็เป็นโลกของมนุษย์ต่างหากกลายเป็นว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าโลกนี้ก็เลยต้องแยกไปว่าเออเป็นโลกตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือโลกธรรมชาติหรือเป็นโลกที่มนุษย์สร้างสารรค์ขึ้นมาโลกมนุษย์นี้มีความพิเศษแปลกไปจากโลกของธรรมชาติเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอันนี้มนุษย์นี้ก็ฝึกฝนพัฒนาได้อย่างที่ว่าในทางเรื่องของวัตถุก็ได้ ในทางจิตใจก็มีคุณธรรมที่ประเสร,ริฐจนกระทั่งว่าเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าดีงามยอดเลิศสูงสุดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญามนุษย์มีปัญญาที่พัฒนาได้จกนกระทั่งสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เราก็เลยตั้งเอาพระพุทธเจ้านี้เป็นแบบ Stanley. ให้เห็นว่าบุคคลนี้พัฒนาสูงสุดแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยตกลงว่ามนุษย์นี่มีความประเสริฐอยู่ที่ฝึกได้นั้นการที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นี่แหละเราจึงเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ใช่ประเสริฐลอยๆแต่ว่าประเสริฐที่ฝึกได้หร,รือว่าฝึกแล้วจึงประเสริฐก็พูดให้เต็มว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึก หรือจะเติมต่อไปก็ได้ว่าถ้าไม่ฝึกก็ไม่ประเสริฐถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาแล้วก็จะด้อยยิ่งกว่าสัตว์ชนิดอื่นไม่มีสัตว์ชนิดใดที่แย่กว่ามนุษย์เพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นอาศัยสัญชาตญาณอยู่ได้แต่มนุษย์นี่เพียงสัญชาตญาณก็อยู่ไม่ได้ดัะนั้นมนุษย์แย่กว่าสัตว์แต่ว่าเพราะเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ก็เลย กลายเป็นว่าเมื่อฝึกแล้วก็ประเสริฐอย่างยิ่งประเสริฐจนกระทั่งพระพุทธเจ้าให้กำลังใจมนุษย์ไว้ว่ามนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วนั้นประเสริฐแม้กว่าเทวดาและพระพรหมแม้แต่เทวดาและพระพรหมก็หันมาเคารพบ,บูชาพระมนุษย์ที่ฝึกตนแล้วเราถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พัฒนาฝึกตนสูงสุดแล้ว ก็จึงใช้พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับแล้วก็ว่าเทวดาและพรหมก็มาน้อมนมัสก,การพระพุทธเจ้าจะมีคาถาแสดงความประเสริฐของมนุษย์นี้ในเรื่องเกี่ยวกับการสุดนี้เยอะอย่างคาถาหนึ่งในธรรมบทก็บอกว่าวรมัสตราทันตาอาชานียาจิสินทวาคุณชราจะมหานาคาอัตทันโตตโตวรังบอกว่า อะไรพวกอสซดรช้างมา้านะั้งช้างทั่วไปและช้างหลวงต่างๆเนี่ยฝึกแล้วประเสริฐเมื่อวานนี่ขนาดที่สัตว์ชนิดที่ฝึกได้นะก็ฝึกแล้วก็นับว่าประเสริฐดีใช้งานใช้การอะไรได้มีความสามารถมากแต่ถ้าบอกว่าอัตทันโตตะโตวรังคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นพราะนันก็มาจบที่มนุษย์ว่ามนุษย์นี่แหละ สุดได้มากและประเสริฐที่สุดจริงๆจนกระทั่งถึงคาถาอย่างคำว่ามนุสภูตังสมพุทธทังอัตถันตังสมาหิตังเทวาปินมัสสันติว่าพระสมมาสัพพุทธเจ้านี้ทั้งที่เป็นมนุษย์นี่แหละฝึกพระองค์ดีแล้วมีพระฤทัยอบรมถึงที่แล้วแม้เทพทั้งหลายก็น้อ,นอนมนมัสการเนี่ย ก็เป็นคาถาที่แสดงธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแล้วก็ให้กําลังใจแก่มนุษย์ด้วยว่าเรานี้สามารถฝึกตนให้ดีให้ประเสริฐได้อน,นั้นก็หลกักของพุทธศาสนาก็จึงถือว่ามนุษย์นั้นต้องฝึกนี่เราจะมีชีวิตที่ดีงามก็ต้องฝึกฝนพัฒนาเพราะว่าธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ฝึกฝนพัฒนาเราก็แย่เราก็ด้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่น แต่ถ้าเราสึกฝนพัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าสึกอย่างไรได้อย่างนั้นจึงกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเมื่อมนุษย์ได้มองเห็นธรรมชาติเขาตนเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้ตั้งจูกตั้งใจนำเอาหลักการเราว่าธรรมชาตินี่มาใช้ประโยชน์ในการที่จะทําให้ชีวิตของตัวเองดีงามประเสริฐขึ้นถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะฝึกหรือเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวเท่าที่พอจะมีชีวิตอยู่ได้ อย่างที่กล่าวแล้วว่าการดําเนินชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ได้มาเปล่าๆแต่ต้องลงทุนด้วยการเรียนรู้และฝึกฝนนั้นเราก็ฝึกฝนในการเดินในการกินในการพูดเป็นต้นพอเราพูดได้เดินได้เป็นอยู่ประจําวันได้เราไม่สํานึกรนหนักในธรรมชาติของเราที่ว่าถ้าฝึกแล้วจะดีงามประเสริฐเราเอาพออยู่ได้แล้วเราก็เลยหยุดเราก็หยุดฝึก หยุดเรียนรู้แค่ว่าพูดได้กินได้เดินได้อยู่ได้เพราะนั้นศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ก็เลยไม่ได้ผลไม่สำฤร็จผลไม่ออกผลมาให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควร mm hmm. ก็เอาแค่อยู่ได้พูดได้เป็นต้นนี่ถ้าเราฝึกต่อไปก็จะสามารถมีความประณีตของพฤติกรรมพฤติกรรมต่างๆในการเคลื่อนไหว ในการเป็นอยู่ในการพูดเป็นต้นเนี่ยก็ประณีจริงขึ้นแล้วก็ได้ผลมีประสิทธิธภาพยิ่งขึ้นถ้าเราไม่ฝึกฝนต่อเราก็ได้แค่เดินได้พูดได้แต่พอเราฝึกแล้วเดินเป็นพูดเป็นเป็นต้น,นก็ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นอย่างเรามีวัฒนธรรมเป็นต้นมีมาเรื่องของมารยาทอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการฝึก ให้มีพฤติกรรมที่ประณีตยิ่งขึ้นนอกจากพฤติกรรมประณีตยิ่งขึ้นแล้วจิตใจก็ประณีตยิ่งขึ้นมีคุณธรรมมากขึ้นเป็นต้นแต่ที่สําคัญที่สุดก็อย่างที่กล่าวแล้วก็คือปัญญาปัญญาก็จะมีความเฉียบคมมีความลึกซึ้งมีความกว้างขวางมีความละเอียดละออยิ่งขึ้น จองกระทั่งว่าอย่างรู้ถึงสัจธรรมความจริงขังสิ่งต่างๆสามารถเชื่อมโยงเหตุปัจจัยต่างๆสามารถคิดการแก้ปัญหาสามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้จึงได้เกิดเป็นอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์นั้นถ้าเราไม่หยุดเสียมนุษย์ก็จะใช้ความสามารถตามธรรมชาติคือการฝึกตนได้เนี่ยทำให้ตนเองกลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเมื่อเรารู้ตระหนักในธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็เลย พยายามฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอเราก็พูดได้ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่มีมาได้อยู่ได้ก็อยู่มาได้ในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองเพราะนั้นถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีงามเราก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาเรื่อยไปก็สรุปว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่เป็นชีวิตที่ดีงามได้ก็ได้การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาที่เรียกว่าการศึกษาหรือจะใช้ศัพท์พื้นฐานว่าธรรมะก็ได้ นี่เมื่อเราฝึกหัดพัฒนาไปก็เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐพระพุทธศาสนาก็เอาหลักการนี้มาใช้ก็ให้มนุษย์นี้ฝึกหัดพัฒนาตนเองเรียนรู้อยู่เสมอก็ใช้หลักที่เรียกว่าศิกขาแล้วก็พัฒนาสามด้านทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาฝึกขัดเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาในด้านพฤติกรรมก็เรียกว่าศีลฝึกฝนพัฒนาในด้านจิตใจก็เรียกว่าสมาธิ แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาในด้นปัญญาก็ยังคงชื่อเดิมว่าปัญญานีเมื่อฝึกหัดพัฒนาไปมนุษย์ประเสริฐยิ่งขึ้นก็จะเปลี่ยนจากมนุษย์ที่เรียกว่าปุถุชนไปเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นที่มีการศึกษาหรือกําลังศึกษาก็เรียกว่าเสขาหรือเสกขะก็คือคําว่าศิกขานั่นเองมาเรียกคนศิกขาเป็น นามแสดงถึงสภาวะคือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาอันนี้พอมาเป็นคนก็เปลี่ยนอีเป็นเอศึกขาก็เป็นเสกข,ขาและทำอาเป็นอาก็เป็นเสกขะนี่คือคนที่กำลังศึกษาหรือมีการศึกษามีคำแยกผู้มีการศึกษานี้เป็นระดับต่าง ขั้นต้นเรียกว่าเป็นโสดาบันแล้วก็สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าสกทาคามีแล้วสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าอนาคามีสามระดับนี้เรียกว่าเป็นเสกขาหรือจะพูดให้สั้นเขาอีกตัดก,กอไปหรือเสกขะเสกขาหรือเสกขะแปลว่าผู้ยังศึกษาหรือกําลังศึกษาหรือเรียกว่ามีการศึกษาก็ได้ บางครั้งก็ยอมลดหย่อนให้เรียกเอาปุ้ทุชนที่เป็นชั้นดีปุ้ทุชนชั้นดีท่านมีศัพท์เรียกว่ากัลยาณปุะทุชนปุ้ทุชนชั้นดีก็ยอมให้เป็นเสขาหรือเสขะได้แปลว่าผู้มีการศึกษาหรือกําลังศึกษาแต่ว่าคนทั่วไปนี่ก็เรียกว่าปุ้ทุชนเฉยๆผู้ทุชนนี่แปลว่าคนที่ยังหนาอยู่หนาหมายความว่ายังมีกิเลสมากถ้าเป็นคนที่ เป็นปุตุชนกิเลสหนามากก็มืดบอดเลยท่านเรียกว่าอันธภาลปุตุชนนั้นปุตุชนชั้นหยาบเรียกว่าอันธภาลปุตุชนแปลว่าปุตุชนผู้อันทะแปลว่าบอดแล้วก็ภาละก็แปลว่าเขาเป็นอันธพาลไปทีน,นี้พอดีขึ้นมาก็เป็นกาลยานปุตุชนในจัดเข้าในระดับของคนที่มีการศึกษา แต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่แล้วก็ไปเป็นโสดาบันสกทาคาีอนาคามีนี่ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในระดับยังต้องศึกษาทีนี้พอศึกษาจบไม่ต้องศึกษาอีกต่อไปก็เป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขะหรืออเสขะก็มีบุคคลระดับเดียวที่ไม่ต้องศึกษาทอว่าจบการศึกษาเรียกว่าอาเสขะคือพระอรหัน์รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน อันนี้ใครยังไม่เป็นพระรหันต์ก็เลยต้องศึกษาด้วยไปนั้นอย่างพระที่บวชมานี่ก็เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเองอันนี้ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระรหันต์ก็ยังต้องศึกษาแม้แต่บวชมาห้าสิบหกสิบปีจังกระทั่งว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นมหาเถระพรรษาอาจจะเอาอยู่ถึงอายุเก้าสิบก็อาจจะพรรษาก็แถวแถวเจ็ดสิบ ก็ยังต้องศึกษาอยู่นั่นแหละไม่รู้จบเป็นเรื่องของชีวิตของเราบอกแล้วว่าชีวิตที่ดีงามคือชีวิตแห่งการศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาต้องเรียนรู้เรื่อยไปถ้าใครไม่ศึกษาบทเป็นพระเข้ามาอายุ7จ -80 ปีแล้วนะถือว่าตัวบทนานไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตัวเองต่อไปก็ถือว่าตกอยู่ในความประมาทนะก็ผิดธรรมะผิดผิดธรรมชาติของตัวเองแล้ะ นั่นศึกษาก็ไม่รู้จบเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยเครื่องมาระยะหลังเนี่ยมานิยมว่าให้คนต้องมีการศึกษาตลอดชีวิตพุทธศาสนาสอนมาตั้งนานแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้นเองเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องศึกษากันไปจนกว่าจะเป็นพระอรหรันเดี๋ยวนี้เราก็มาบอกว่าอา้าวสังคมก็ให้เป็นสังคมเป็นการศึกษาหรือเรียนรู้อา้าวพระพุทธศาสนาก็สอนมาตั้งนานแล้วว่าคนทุกคนนี่จะต้อง ศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาใน,นสังคมมนุษย์ก็เป็นสังคมของคนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาทั้งนั้นเวลาศึกษาพัฒนาอย่างนี้มาเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจกนกระทั่งเป็นพระอระหันเนี่ยท่านจึงถือว่าเป็นอริยชนที่แท้จ,จริงพาเป็นอริยะหรืออริยะเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐนั้นอยู่ที่การที่ได้ศึกษาเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็เปลี่ยนใหม่ จากแนวคิดของพวกอารยันที่เคยพูดไปแล้วว่าพวกอารยันหรือภาษาบาลีเรียกว่าอารยกะถือตัวเองว่าเป็นพวกที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกซ i v i l i z e d นีแต่โดยเป็นเผ่าพันธุ์ของเขาแล้วก็มากําหนดโดวยวันนะว่าวันนะชั้นสูงคือวันนะแพทย์พ่อค้านักธุรกิจขึ้นไปแล้วก็พรามแล้วก็กษัตริย์เนี่ยเป็นอริยะอริยชน ถ้าเป็นพวกสูตรพวกยันถานก็ไม่ไม่มีทางเป็นอารยชนได้คือความเป็นอารยชนนั้นกําหนดโดยชาติกําเนิดนี่พระพุทธศาสนาเกิดมาก็ถือว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่าศิกขานี้เพราะฉะนั้นผู้ใดได,ได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนดีขึ้นแล้วก็เป็นผู้ประเสริฐก็เป็นอารยชนพุทธศาสนาก็บอกความเป็นอารยชนนั้นมาอยู่ที่นี่แหละ โสดาบานสกทาคามีนาคามีอ,าาามอรหันนี่แหละเป็นอาริยชนเราเรียกว่าเป็นอาริยะบุคคลเป็นภาษาบาลีสังสกฤษก,ษก็เป็นอาริยะน,นะถ้าเทียบกันกับาศาสนาพราหมณ์สังคมอินเดียสมัยนั้นที่ว่าแบ่งคนเป็นสี่วรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรถือว่าสามวรรณะชั้นสูงเป็นอาริยชนเป็นอาริยะแต่ในทางพุทธาศาสนาบอกว่าความเป็นอาริยชนไม่ได้อยู่ที่ชาติกําเนด อยู่ที่การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาซึ่งทำให้คนเรารู้จักทำกรรมที่ดีงามเป็นกุศลก็เลยจัดว่าคนที่จะเป็นอริยชนจะมาจากชนชั้นวรรณะไหนกำเนิดยังไงก็ได้ขอให้พัฒนาตนขึ้นมาแล้วเราก็แบ่งระดับโดยถือเอาการพัฒนาหรือการศึกษานี้เป็นมาตรฐานในการวัด กรจัดว่าบุคคลที่ได้พัฒนามาจนกระทั่งมีคุณธรรมความดีมีสติปัญญามีพฤติกรรมในระดับหนึ่งเรียกว่าโสดาบันสูงขึ้นไปเรียกว่าสกทาคามีสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าอนาคามีและสุดท้ายเรียกว่าอารหันนี่แหละคนที่เป็นอย่างเงี้ยจะเป็นใครก็ได้นีก็จะเป็นอารยาชนเป็นอารยาบุคคลที่แท,ท้จริง นั้นสัเ์เก่าๆของศาสนาพราหมเราก็มาใช้ในความหมายใหม่หม <Yeah. S 1> แม้แต่คําว่าพราหมเองที่เขาบอกว่าเป็นผู้ประเสริฐองค์ศ,ศาสนา,าก็มาใช้เรียกพระอระหันต์ว่าเป็นพราหมณ์เป็นเพราะพราหมของเขาเป็นผู้ลอยบาปแล้ว <Yeah. S 1> แต่เขาไปลอยบาปในแม่น้ําคงคาพราหมณ์นี่เขาเวลาเขาจะลอยบาปเขาไปลงในแม่น้ําคงคาแล้วก็แม่น้ําคงคาก็ผ่าบาปไปหมดล้างบาป พระพุทธเจา้าตรัสบอกว่าเอ๊ะถ้าแม่น้าําคงคามันล้างบาปได้นี่ไอเต่าปลาปูหอยที่อยู่ในแม่น้าําคงคามันก็หมดบาปก่อทพวกพรามสิพระพุทธเจ้า,นนะจาก,ก็บอกว่าน้ํามันพาบาปไปไม่ได้หรอกนะถ้ามันพาบาปไปได้มันก็พาบุญไปด้วยว่างั้นน่นต่อเงนก็เลยพระองค์บอกว่านะการลอยบาปมันอยู่ที่นี่แหละการฝึกฝนพัฒนาตน เมื่อเราพัฒนาตนดีขึ้นมาแล้วเราก็เป็นผู้หมดบาปเป็นผู้หมดบาปลอยทั้งบุญทั้งบาปเลยพระพุทธเจ้าเอางั้นพระก็ตั้งใจจะลอยแต่บาปทีนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องหมดไม่ต้องเป็นลอยเฉพาะบาปลอยให้หมดลอยทั้งบาปทั้งบุญเลยอันนั้นก็เป็นพระอรหันต์ที่พ้นทั้งพ้นจากทั้งบุญทั้งบาปพ้นหมดเลยสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จ,จริง ก็เราก็เลยบอกว่าพราหม์ที่แท้เนี่ยคือพระอระหรันต์เป็นใครก็ได้จะอยู่ในวันนาไหนก็ได้ขอให้ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนพัฒนาตนแล้วก็เป็นพราหมณ์และเป็นพราหม์ที่แท้จริงด้วยวันนี้ก็คิดว่าคงจะพูดกันเท่านี้ก่อนนะให้เห็นว่าหลักการของพุทธศาสนาเรื่องไตรสิกขานี้ก็เป็นการสอนที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของธรรมชาติคือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง ที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้นี่ก็ถ้ามนุษย์มาตระหนักสำนึกในธรรมชาติของตอนอันนี้แล้วก็จะได้ปฏิบัติตนให้เป็นไปตามธรรมชาติของตอนเองใช้ความจริงตามธรรมชาตินี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็กลับทําให้ชีวิตของตอนได้ดีงามประเสริฐอย่างที่กล่าวมาวันนี้ก็ขอพูดยุติกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน